สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการพบหมอรามานะครับ รายการวาไรตี้สุขภาพเพื่อคนรักสุขภาพอย่างคุณผู้ชม กับผมเตอรี่รัตนันจันยาจิรวงศ์ครับ กลับมาพร้อมกับสาระสุขภาพเช่นเคยเลย ห้าโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่ม สองชั่วโมงทาง Rama Channel ของเรานะครับ วันนี้วันศุกร์ครับ เราอยู่กับอาจารย์แพทย์หญิงอรพิชญาไกรฤทธิ์จากภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บอกว่าสวัสดีวันหยุดด้วยอาจารย์
โอ้ใช่วันนี้หลาย
วันนี้วันแรงงาน
ๆ ท่านเป็นวันหยุดแต่โรงพยาบาลเราไม่หยุดค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะฮะผมก็ทำหน้าที่เช่นเคย
ยังทำงานตามปกติใช่ค่ะ
คุณหมอด้วยก็เช่นกันทำหน้าที่ของคุณหมอนะฮะอาจารย์
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่วงการหยุดยาวสำหรับปลายสัปดาห์นี้เนี่ยฮะตั้งแต่วันศุกร์ยาวเป็นต้นไปไปจนถึง
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ใช่ค่ะ
น่าจะประมาณวันพุธหน้าเปิดทำงาน
ใช่ค่ะ ก็หยุดกันห้า
ใช่ไหมอาจารย์
วันเลย หลายคนก็เก็บตังค่ะ
โอ้โห ครับอาจารย์
ค่ะ เตรียมตัวไปเที่ยวในช่วง weekend นี้นี่เองค่ะ
โอ้โหใช่เลยครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ช่วงวันหยุดยาวๆแบบนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาบอกว่าอย่าลืมพาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้สูงวัยที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะครับไปเที่ยวกันบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ เพราะว่าน้องเต๋อก็มี plan แล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ
ผมนั่งคิดๆดูแล้วนะครับอาจารย์ผมเนี่ยชอบแม่น้ำแล้วก็ชอบวัดมากเลยคิดว่าช่วงวันหยุดยาวเนี่ยจะพาคุณแม่ไปตระเวนไหว้พระที่ติดกับริมน้ำอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อืม
น่าสนใจไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ ต้องครบ เก้า วัดด้วยหรือเปล่าคะ
อาจจะไม่ก้าวครับอาจารย์ครับเพราะว่าไปถึงวัดที่ห้าคุณแม่คงเบรกแล้ว
ค่ะ แต่ว่าจริง ๆแล้ว <chuckles> ใช่ค่ะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยค่ะก็มีพบว่ามีจำนวนมากขึ้นเรื่อย
<laughs> ครับ
ๆ นะคะ
ครับ
การที่เราพาผู้สูงอายุไปเที่ยวส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพจิตดีเนี่ยนะคะก็จะช่วยทำให้ภาวะสมองเสื่อมเนี่ยเกิดขึ้นได้น้อยลงด้วยค่ะ
ครับ ใช่เลยครับนี่ตรงกับข่าวของเราเลยวันนี้ที่ออกมาบอกนะครับจากทางกรมสุขภาพจิตที่พบว่าผู้สูงวัยเองเนี่ยนะครับมีอาการของโรคสมองเสื่อมนะครับมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงโรคซึมเศร้าด้วย
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะใช่แล้ว
นะครับ เดี๋ยวต้องมาพูดคุยกันแต่ก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอาม่าอากงหรือคุณพ่อคุณแม่พาเที่ยวซะหน่อย
ใช่ค่ะ สำคัญทั้งนั้น ใช่แล้ว ไปกันเป็นหมู่คณะก็ได้
ครับ สนุกสนานกันเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับเฉพาะในกรุงเทพเองนี่ก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายรอคุณผู้ชมอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ครับเรามีบทสัมภาษณ์ด้วยครับอาจารย์ครับจาก
อืม
รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปินะครับเป็นผู้อำนวยการของทางโรงพยาบาลรามาธิบดีท่านจะมาให้พูดถึงนะฮะการช่วยเหลือ
ค่ะ
เหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหวในประเทศเนปาลนั่นเองนะครับที่ทางโรงพยาบาลรามาธิบดีเองก็มีการส่งทีมแพทย์นะครับไปลงพื้นที่ที่ประเทศเนปาลด้วยนะครับคณะแพทย์ไปถึงที่นั่นแล้วเนี่ยนะครับมีการวางแผนการทำงานอย่างไรการจัดการอย่างไรรวมไปถึงสถานการณ์ณตอนนี้ในประเทศเนปาลเองด้วยนะครับว่าสถานการณ์ทางสาธารณสุขเองเนี่ยเดินหน้าไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ อืม ใช่
เดี๋ยวเราจะนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วง rama update นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้วันศุกร์ค่ะน้องเต๋อสตาร์แคร์ค่ะ
ครับ อือหือ
ก็วันนี้แน่นอนค่ะ หยุดยาวนะคะ ก็ต้องให้กำลังใจน้องเต๋อซะหน่อย ไหนๆก็จะเป็นเด็กดีพาคุณพ่อพาคุณแม่ไปเที่ยวแล้ว
ครับ โอ้โหครับอาจารย์
ค่ะก็วันนี้แน่นอนก็เลยเป็นสาวๆมาค่ะรับรองว่าได้ยินชื่อนี้เนี่ย
ครับ
น้องเต๋อเองเนี่ยก็จะต้องดีใจมากค่ะ เพราะว่าเคล็ดลับวันนี้เนี่ยมาจากดาราสาวสวยค่ะ คุณลูกตาลอริสาวิลซึ่งมีเคล็ดลับการออกกำลังกายมาฝากกันค่ะ
โอ้โห ครับ ไม่ใช่สวยสุขภาพดีอย่างเดียว
ใช่
สวยเซ็กซี่เลยท่านอาจารย์
นั่นสิใช่ไหมคะ
โอ้โห
ดูน้องเต๋อดีใจและทำหน้าตากรุ้มกริ่ม
ใช่ฮะ
ค่ะ คล้ายๆฟรุ้งฟริ้ง
ถึงหูแล้วครับอาจารย์
<laughs> ค่ะ
<laughs> เอาละฮะในช่วงถอดเสื้อกาวของเราวันนี้คุณผู้ชมครับหนึ่งชั่วโมงนะครับเช่นเคยเลยที่อาจารย์พิชจะมาตอบคำถามสุขภาพให้กับคุณผู้ชมร่วมกับอาจารย์อีกหนึ่งท่านวันนี้นะครับเป็นอาจารย์แพทย์หญิงนวรัตน์อภิรักษ์กิติกุลนะครับจากภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยาเพราะฉะนั้นเรื่องหูคอจมูกสามารถปรึกษาได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็นอกจากเรื่องโรคหูคอจมูกเผื่อท่านผู้สูงวัยมีปัญหาหลายคนอยากรู้แบบเครื่องช่วยฟัง
ครับ อ๋อครับ
อ่านะคะซึ่งเป็นปัญหาซึ่งพบได้บ่อยในผู้สูงอายุเนี่ยก็สามารถโทรปรึกษาอาจารย์ได้เช่นเดียวกัน
ครับ นี่ หนึ่งชั่วโมงนะครับในช่วงถอดเสื้อกาวนั่นเองนะครับช่วงนี้ครับก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมไปพักกันมีหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องราวของพิธีการทำบุญตักบาตรนะครับเนื่องในโอกาสงานครบการดำเนินการ
ค่ะ
สี่สิบหก ปีของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสครบรอบดำเนินการ สี่สิบหก ปีของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบหก ปีนะครับของการดำเนินการของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งจะเวียนมาครบรอบในวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ทางคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีจึงได้มีการจัดพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสงานครบรอบดำเนินการ สี่สิบหก ปีและงานทำบุญเดือนเกิดบุคลากรของคณะโดยงานมีไปในช่วงเช้าของวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ณ หอประชุมอารีวลยะเสวี ภายในงานมีการทำบุญตักบาตรและถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์นำโดยศาสตราจารย์นายแพทย์วินิตพัวประดิษฐ์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี จากนั้นทางทีมผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีได้เดินทางไปสักการะศาลสมเด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เมื่อพระสงฆ์ฉันอาหารภัตตาหารเช้าเสร็จได้มีการแสดงพระธรรมเทศนาโดยหลวงพ่อโสพลโอภาโสพรงสงฆ์จากวัดบึงรัตติวันอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดนิทรรศการในหัวข้อจากเมืองปทุมลุ่มน้ำเจ้าพระยาสู่นคราขุนนางอมาตย์ทายาทบุกเบิกคณะแพทยศาสตร์เกริกไกรซึ่งเป็นนิทรรศการพิเศษเนื่องในโอกาสวันเปิดดำเนินการปีที่ สี่สิบหก ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลและเพื่อเป็นการแสดงมุทิตาจิตในโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อาลีวัลยะเสวีผู้ก่อตั้งคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยครับ
ค่ะ ก็เป็นภาพน่าประทับใจนะคะซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อเช้าวันนี้เองค่ะ
ครับ เช้านี้เอง นะครับแหมสี่สิบหก ปีแล้วนะครับอาจารย์สำหรับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเอาละคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
Rama update วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวน่าสนใจครับ